นะครับที่พี่แฝดเนี่ยเคยเจอก็ผมเองเนี่ยก็ไม่ได้มาเป็นเดือนแล้วนะทุกคนไม่รู้ว่าห้างที่ผมจะไปเนี่ยยังสามารถ
ไหนว่าแบบมันมาศึกษา
ก็
A E I O U
ลองไปนั่งห้างดูนะว่าผมเนี่ย จะเจออะไรบ้างนะครับบนห้างนะ ก็เมื่อก่อน
แบบอะไรของมันวะเนี่ย
13 ธันวา
เนี่ย
แบบอะไรวะทุกคน
ก็ ที่จะเย็นเลยนะครับผมเนี่ยก็ไม่ได้มา
แบกหน่อยครับ
เดินทางไป
<laughs> แบกหน่อยครับ พอดีว่า
ที่จะอันตรายเลยนะครับ
ผมจะเล่นแมปกับเพื่อนผมอะ เล่นแมปผีอะแมปผีอะ นั่นแหละ
ต่อไปนะครับ
ผมไม่รู้นะว่าท่านผู้ชมจะเข้าได้หรือเปล่า
ไอ้บอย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  ไอ้บอย
เดี๋ยวผมขอรอแป๊บนึงนะครับผม เอาก่อน
เออไอ้บอสมัน stream อ่ะแต่ว่ามันมีแฟนคลับของบอสมันจะมาแบบเล่นด้วยแบบแบกอ่ะมันแฟนคลับขอให้แบกด้วย
ถ้าอยากถ้า อันนี้มันไม่ใช่เซิร์ฟวีนะผมเข้ามาได้เลยนะครับผมมันไม่ใช่เซิร์ฟวีอ่ะถ้าใครอยากเล่นด้วยเข้ามาครับผม หวังว่ามันจะไม่จำกัดแค่3 คน 4 คน
ถ้าเกิดมันอยากเล่นเซิร์ฟวีให้เติม Robux
ไม่ต้องเซิร์ฟวีหรอกไม่ต้องเซิร์ฟวี
ไม่ต้องเข้าวี
ให้คนดูกูเข้ามา
ให้คนดูไอ้บอสมันเข้ามาได้
แล้วกดอะไรต่อกดล็อบบี้หรือโปรไฟล์
ตรงไหนต่อวะทุกคน
แล้วทำไงต่อ
เสียงเอ้ยมาอร่อยมากเลย โอ้ย
กดล็อบบี้ก่อนเลย
เอาไว้
ล็อบบี้ที่ใช้งาน
ไอพอเนี่ยมึงมาคุยบน ไอพอมึงมาคุยบนคอมกูหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวสร้างเองเดี๋ยวสร้างเอง
มาคุยบนคอมกูหน่อยเด้คนดูจะได้ยินเองด้วยกูยังพูด
มึง
ไม่เอา
อะไร คนดูมันไม่ได้ยินเอง
ยังอยากเล่นอยู่ไหมขนาด
คนดูเขามานี่เองพูดดิ
ฮะ
ฝันไป
คนดูไม่ได้ยินเองพูดอ่ะเร็ว
แล้วมันก็พูดตื้ออ่ะ
ไม่ต้องหรอกมันเป็นแค่การ stream <laughs> ขนาดพี่ใจแล้วยังพูด อ่า เออเอออะไรอ่ะคุณคนดูเป็นอะไรอ่ะผมก็นะ
มาพร้อมยัง
แป๊บแป๊บแป๊บเข้าอยู่เข้าอยู่
เห็นไหม เขาอยู่
อุ้ยได้เรื่องผู้หญิงด้วย เนี่ยตรงบอร์ดอะกดพร้อมนี่กดพร้อมตรงบอร์ดอะ ตอนนี้กูกดไม่ได้ตอนนี้เน็ตกูมันกระตุกเลยอะ
เดี๋ยวเพิ่งพบกันนึง
เร็วกดพร้อมน้อง กดไม่ได้เน็ตกูกระตุกรัวเลยเนี่ย
ไม่เห็นเงี้ย
บิ๊กลองพิมพ์อะไรสักอย่างหนึ่งดิ
อ้าว
เชิญกูได้ไหมเชิญกูได้ไหม เนี่ยกูเชิญมาไปแล้วดูบนบอร์ดกระดานใหญ่ๆดิ บอร์ดกระดานใหญ่ๆเหรอ
บอร์ดกระดานใหญ่ๆเลย
ไอ้เชี่ยเนี่ย
ไอเวนอมเฮงเล่า
ฮัลโหลไอ้ริวมันยังอยู่นะ
ไม่รอดแล้ว
กู กูจะไม่รอดแล้วเนี่ยเหี้ยเนี่ยกูแบบกระตุกแบบมันกดกูเหี้ยอะไรไม่ได้เลย มึงต้องเดินมากูพร้อม
บิ๊กลองพิมพ์อะไรสักอย่างหนึ่งดิ
พิมพ์ไม่ได้เว้ย
ให้ได้
ทำไมอ่ะ
ก็ดูดิ
มึงเชิญกูใหม่ได้ไหม
ไม่มีให้พิมพ์อ่ะ ไม่มีที่ให้พิมพ์อ่ะ
กูเชิญมาแล้ว
แต่ของไอ้บ๊อบมันอ่ะบ๊อบมัน
อ้าวเดี๋ยว มึงหลุดเหรอ
สัญญาเลยสัญญาเลย
แบบขี้โกงมัน
ในเน็ตกูไม่กระตุกไปมาเนี่ยไอ้เหี้ย แล้วกูกดเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
โอ้ย
ไอ้ที่ต้องหลายที่กู
ไอ้บิ๊กมาเรือเนี่ยกูยังไม่เข้ายังไม่มาเนี่ย
อ๋อไอ้เหี้ยเนี่ย
มึงมีน้ำเจนี่
มีกูใช่ไหมเนี่ยคนมีกูคนเดียวใช่ไหมที่เน็ตดี ไม่เน็ตกูจะหมดวันประมาณ2 วันที่แล้ว ใครก็ได้บอกกูทีว่ามันมีคนพร้อมมากดเริ่มมีคนพร้อมเนี่ย
ตอนนี้อ้ายยังไม่มาเลย
กูขอสร้างห้องได้ไหม
เอาละหมดหรือเปล่าเอามาให้หมดเลย
สร้างไปแล้วสร้างไปแล้วเหลือแค่รอทุกคนมากดพร้อมอ่ะ
เอา
ดูกระดานใหญ่ดูตรงไหน ข้อที่มึงเกิดมาแล้วมึงก็เดินตรงหน้ามาเลย โอเค นั่นแหละกดพร้อมยัง
ยังอ่ะ
ออกเข้าใหม่แป๊บ
เชี่ยเกม มีเพิ่งเลยกูโหลด
ถามว่ากดพร้อมยัง
ออกเข้ามาอยู่นะครับทุกคน
ถามว่าโอมาอยู่ก็
บอกให้บิ๊กมันกดพร้อม
กูบอกแล้ว
อย่าเพิ่งรอก่อน
ไอ้ลิวมึงกดพร้อมเลยมา ไปไหน
มันไม่มีเนี่ย
เออ
เออ
กูว่าเน็ตมึงกากแล้วเพราะพวกกูมี
ดูเพลงใคร
ใช่เดี๋ยวกาก แม่กำลังอยู่ตรงหน้าแล้วกูไม่กินลูก
พื้นที่ไรมัน
และไอ้บิ๊กมึงจะกดไม่พร้อมทำไมล่ะกดพร้อมสี่คู
โอ้ย แม่กำลังอยู่ตรงหน้าแล้วกูไม่จะ
เร็วๆเดินไม่ให้ได้
อ่ะนี่
กูพยายามอยู่
รอด้วย
พยายาม พยายามใช้วันสอง
ศูนย์เปล่าครับ
เอ้ยอะไรนะพยายามสูงเปล่า
แค่กู เชี่ยเนี่ย แม่งวางกูมาที่เดิม
เร็วเร็วเร็วเดินไปได้
เกมนี้ใช้เน็ตค่าสูงมากเลยทุกคน
โอ๊ย กดพร้อม
เชี่ยกระดานหายไปไหน โอ้ย มันไม่เห็นกระดานจริงๆนั่นแหละ เดี๋ยว
เออ เออ
เมื่อไหร่มันจะมีคนมากดพร้อมเนี่ยแหละบอสมันก็ไม่เข้ามาด้วย
เข้ามาอยู่เนี่ยมันโหลดอยู่เนี่ย
มันก็ไม่ได้ใช้เน็ตเยอะขนาดนั้นนะเลยหรือพวกมึงเน็ตกาก
ไม่กูจะหมดในวันพรุ่งนี้ไม่ใช่2 วันที่เหลือไอ้2 วัน
วันนี้ไม่ว่างใช่ไหมวันนี้ไม่ได้เข้าใช่ไหม
เออไปชาร์จแบตดิ
แม่
กูจะกดเริ่มแล้วนะ
เกลียดว่ะ ไหนอะ
มีแค่กูกับบิ๊ก
แล้วกดแชร์หน้าจอด้วยแต่กูดูด้วย
โอ้โห
เอ
กูโหลดได้แล้วนะ
ฟมีทุกคนยังไม่มาเลย
ไม่ ไม่เล่นเลยมึงกดแชร์หน้าจอเดี๋ยวกูดูด้วย
กูถ้าเกิดกูออกไปกดตอนนี้คือกูเข้าไม่ได้นะ
โอ้งั้นมึงเล่นเลย
แม่ผีไม่งไม่ตอบโจทย์อ่ะ
กูให้พวกมึงเล่นเลย กูไม่เอาละ
แม่ผีมันกุ๊กปูเกินไปมันกุ๊กปูตูดแหกเลยไม่เปิดเน็ตเลยได้ไหม
แล้วมันเข้าหรือยัง มัน หน้าจอเป็นไง
ไอ้ก็
ไม่เบ๊เบ๊มึงเข้ามาอ่ะ
มันขึ้นสัญญาณว่าคุณไม่พร้อมสำหรับแบบนี้แล้วมันก็ขึ้นว่าในกดกากขึ้นไปอย่างเงี้ยรัวๆเนี่ย
ไม่เปิดเน็ตเลยไหมไม่เปิดไม่เปิด ไม่
อ๋อ
กูตีไม่ได้เลย
อย่างนั้นมึงเล่นไม่น่าได้เพราะเน็ตมึงน้อย
นี่ไม่ใช่เน็ตแม่
ช่างมึงเล่นเลยเพื่อน
มึงพยายามใช้เน็ตคนอื่นแล้วไม่ใช้เน็ตตัวเองเนี่ย
ขอให้โชคดีนะกู ออกกลับไปบิ๊กแล้วนะโอเคกูเริ่มละ
มาแล้วอ่ะที่จริงก็ใกล้จะมาแล้ว
ไอ้บอสมาแล้วไอ้บอสมาแล้ว
มา กูยังไม่มาแต่มันใกล้แล้ว หน้าจอกูดำอ่ะเลเวล1
กูกดเริ่มแล้วเนี่ยไอ้สัตว์แล้วมึงก็ไม่บอกเหี้ย เสียสละเถอะเหี้ย จริง
no ไม่มา <laughs> ดำสนิทเลยอ่ะ
เนี่ย พวกมึงเน็ตไม่ดีอะ stream แล้วยังเน็ตไม่ดีด้วย
เอ้ยมันไม่ดี
ใคร stream วะกูยังไม่รู้เรื่องเลยนี่ไงมันโหลดแล้ว
ดู stream เนี่ย
กูขอไม้กางเขน
โอ้ยทำไมมันยังไม่โหลดเลยโอ้ อ๋อทุกคน
เชี่ยเหมือนกูเจอคนบ้าคุยเลย
ได้มาเย่มาแล้วมาแล้ว
มึงตามนี้ก็
โอ้ยนะ
มีบ้า
ฮอตฮอต
ผู้สักใจเลย
อยู่นะ
เนี่ยเสียจริงหรือเสียใจ
โอเคเราต้องไปไล่
แล้วพวกมึงอยู่ไหนเนี่ยกูมาแล้วเนี่ย
อ่ะก็มันเริ่มเล่นแล้ว
เอากูเพิ่งมาพอดีเลย
ช้าไป
โอ้
มึงช้าเกินอะ
ก็เน็ตไงมึงเป็นอะไรกับเน็ตกูเนี่ย
บอกเขานี่ดิช่างแม่ง ก็มึง
ทุกคนฟังเสียงพวกมันนะครับผมทุกคนฟังเสียงพวกมันนะ
ปล่อยวางไว้
<laughs> เต็มเต็มไมค์เลย
เกลือ
โอ้ย
กูเอาเกลือไปด้วยดีกว่าไปไล่ผี
ไม่น่า
กูเปิดแล้ว
รัฟโบโอ้โหแม่งเฮีย
เตรียมตัว
เออ